เห็นพระเอกน้องรักไมกี้ปณิธานสตาร์ทผลงานละครเรื่องที่สองในชีวิตแบบวัดใจกลางสงครามหัวใจ ระหว่างคุณแม่สุดแซ่บกับคนรักสุดตึง เหล่าพี่ๆคนสนิทจากละครชุดสุดฮิตดวงใจเทวพรหมกราฟคณาวุฒิเก้านพเก้าพีพีปุณปรีดี เลยขอให้กำลังใจไมกี้เชียร์ละครหวานรักต้องห้ามที่สนุกโดนใจเดอะแก๊งสุดๆเลยค่ะ
โอ้ก็ไมกี้เป็นคนเก่งอยู่แล้วครับเป็นกำลังใจให้ขอให้ละครเรตติ้งปังๆนะครับน้องชายเดี๋ยวไว้เจอกันยังไงก็สู้ในทุกๆเรื่องนะครับ
จากคุณชาดมาเป็นคุณคาทาเจอแต่รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ต้องเป็นลูกพี่ชา
อืมพี่แมทภีรนีย์แล้วก็พี่ดอมอีก
ผมใกล้ชิดกับน้องน้องเป็นคนที่แบกรับความกดดันได้ดีน้องไมกี้ทำได้ดีอยู่แล้วฮะ
เหมือนพี่ก้าวเลยไมกี้เป็นเด็กที่ตั้งใจน่ารักนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งผลงานที่เป็นบทพิสูจน์ไมกี้เองเอาใจช่วยนะครับน้องไมกี้
อืม เอาใจช่วยนะฝากดูหวานรักต้องห้ามด้วยนะคะที่เราได้ดูกันแล้วเนี่ยเชือดเฉือนฟาดฟันกันสุดๆไปเข้าห้องน้ำไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าทุกฉากทุกอะไรมันดูเข้มข้นไปหมดแล้วก็ต้อง
ห้องน้ำล็อกห้องน้ำล็อก
ก็ต้อง <laughs> แล้วก็คอยติดตามว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไง
ฝากแฟนๆละครทุกคนเอาใจช่วยน้องไมกี้ด้วยครับ